สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเริ่มต้นกันที่ห้าเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรปล่อยเอดิสันคาวานี่ออกไปในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หลังตกเป็นข่าวคราวว่าบาร์เซโลนานะครับจ้องที่จะคว้าเอดิสันคาวานี่ไปร่วมทัพฤดูกาลนี้คาวานี่เนี่ยไม่ค่อยรับโอกาสในการลงสนามมากเท่าที่ควรส่วนหนึ่งก็เพราะว่าปัญหาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวนั้นรบกวนอยู่บ่อยครั้งอีกทั้งนะครับการมาของคริสเตียโน โรนัลโดทำให้เขาเนี่ยต้องสูญเสียตำแหน่งตัวจริงภายในทีมให้กับ ซี อาร์ เซเว่น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสัญญาของกองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้ในหินโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังจะสิ้นสุดลงไปหลังจบฤดูกาลนี้และเป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้เจ้าตัวนะครับกำลังคิดถึงอาชีพการแข่งของเขาในขั้นต่อไปแล้วโดยก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่าคาวานี่นะครับไม่ปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปเล่นที่สเปนกับบาร์เซโลนาเพื่อที่จะเข้าไปแทนที่เซอร์คิโอเกโรที่จำใจประกาศแขวนสตาร์ทหลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ การไม่รับโอกาสมากเท่าที่ควรในโรงละครแห่งความฝันแห่งนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเชื้อที่เร่งให้กับคาวานี่นั้นต้องคิดถึงเรื่องการย้ายทีมอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นไปอีก แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีหลายเหตุผลที่ไม่ควรที่จะขายแข้งรายนี้ออกไปในตลาดหน้าหนาวนี้ แต่พวกเขาควรจะเก็บกองหน้ารายนี้ไว้กับทีมต่อไปอย่างน้อยนะครับจนจบฤดูกาลนี้เหตุผลแรกนั่นก็คืออาจทำให้ปีศาจแดงนะครับต้องประสบปัญหากับผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าโรนัลโดนะครับแม้จะมีอายุสามสิบหกปีและกำลังเข้าสามสิบเจ็ดปีแล้วไม่อีกกี่เดือนข้างหน้านี้นั่นหมายความว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าตัวนะครับจะสามารถลงเล่นให้กับปีศาจแดงได้ในทุกๆเกมนั่นจึงหมายความว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องมีตัวเลือกอย่างคาวานี่เพื่อเติมเต็มช่องว่างดังกล่าวนั้น เอลมาทาดอร์ครับได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาคือกองหน้าคุณภาพที่ยังสามารถรับมือกับฟุตบอลอังกฤษได้แบบสบายๆเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาคือผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดในการทำหน้าที่ผลิตสกอร์ให้กับปีศาจแดงตลอดที่เหลือซีซั่นนี้ความจำเป็นและความสำคัญที่จะต้องเก็บคาวานี่ไว้อยู่กับทีมต่อไปนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น เมื่อพิจารณาว่าอองโตนี่มาร์ซิยานครับมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายออกไปในตลาดหน้าหนาวนี้เช่นเดียวกันกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้นะครับย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงด้วยค่าตัวมหาศาลและด้วยความที่มีความคาดหวังสูงแต่เขานะครับไม่เคยพิสูจน์ฝีเท้าของตัวเองได้ให้คุ้มค่ากับค่าตัวและความคาดหวังของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตั้งเอาไว้เลยนับตั้งแต่ที่ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ในโรงละครแห่งความฝันทำให้โอกาสที่เขาจะต้องเก็บข้าวเก็บของโบกมือลาสโมสรแห่งนี้นะครับในเดือนมกราคมที่ถึงนี้จึงมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะย้ายออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัวหรือถาวรก็ตามถ้ามาเชียลครับย้ายออกไปในปีศาจแดงไม่น่าจะปล่อยคาวานี่ออกไปพร้อมกันอีกรายในตลาดหน้าหนาวนี้แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลต่อมานั่นก็คือว่าเมสันกรีนวูดเองนะครับแม้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งพรสวรรค์ที่มาจากศูนย์อะคาเดมี่ของสโมสรและก็ถูกคาดหวังว่าจะเป็นอนาคตของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ดูเหมือนว่ารังนิกเองนะครับยังไม่มีความมั่นใจว่าเมสันกรีนวูดเองนะครับสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับทีมได้ในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วก่อนหน้านี้นะครับไม่นานนายใหญ่ชาวเมืองเบียร์รายนี้ได้พูดถึงกรีนวูดไว้แบบนี้ครับเมสันกรีนวูดสามารถทำผลงานของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นซีซั่นนี้เขาเป็นนักเตะที่เติบโตขึ้นมาจากคาเดมี่ของสโมสรและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และผมเนี่ยต้องการให้เขาได้รับโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แต่แน่นอนว่าเขาเองจะต้องพิสูจน์ให้ผมเห็นว่าเขาสมควรที่รับโอกาสนั้นผ่านจากการฝึกซ้อมในทุกๆวันการมีเขาอยู่ในข้างสนามและก็ลงมาเปลี่ยนเกมให้เราได้นั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมและเหตุผลต่อมาครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับเพราะคาวานี่คือนักเตะในแบบที่รังนิกต้องการเพราะความขยันและความทุ่มเทของกองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้เข้ากับระบบ Gegenpressing ของรังนิกได้อย่างสมบูรณ์แบบสุดๆความขยันและความทุ่มเทของเขาในสนามนั้นเป็นที่เชิงประจักษ์ชัดแจ้งแก่ทุกคนโดยเฉพาะแฟนบอลเรดอาร์มี่นอกเหนือจากเหตุผลด้านของกีฬาแล้วนะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่สามารถจะมองข้ามได้นั่นก็คือว่าเหตุผลทางการเงินของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายคาวานี่ออกไปเนี่ยแล้วก็เอาเงินจากการขายคาวานี่ซื้อกองหลังตัวใหม่เข้ามาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าพวกเขาสามารถหากองหน้าที่มีคุณภาพในระดับเดียวกันคาวานี่เข้าสู่ทีมด้วยราคาเงินดังกล่าวทั้งหมดนี้จึงเป็นเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับควรเก็บคาวานี่ไว้กับทีมต่อไปอย่างน้อยจนจบฤดูกาลนี้ครับ